สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ ผมมาแล้วครับ มาแล้ว บักแงว โอ้ย แดงจึ่งขึ่งเลยครับพี่น้อง บักแงวแดงจึ่งขึ่งเลยนะครับ พร้อมกับถ้วยแจ่วพี่น้อง มา เดี๋ยวสิซั่วบักแงวสู่กินพี่น้อง คลิปนี้นะครับ มาซั่วบักแงวนำกันพี่น้องเฮา เทิงบักแงว เทิงบักม่วง วางไว้นี่ละ เทิงบักแงว เทิงบักม่วงพี่น้องนะครับ คลิปนี้มาซั่วบักแงว บักแงวสุกแล้วครับ อีสานบ้านเฮาสุกแล้วเด้อ บักแงวเด้อ ปอกก่อนบัดนี้ ปอกใส่ลงไปเลยพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆ นี่ เอาใกล้ๆ เลยนะครับ กล้องมาใกล้ๆ เนาะพี่น้องเนาะ ปอกบักแงว นี่นะครับ บักแงว บักแงว นี่ ปอกซะเลย ต่อพี่น้องต่อ โอ้ ใส่มันอยู่เทิงเฮือนนี่แหละพี่น้อง อากาศฮ้อนหลายครับ อยู่ตาราง ฮ้อนเอาแฮงนะครับ เอาเทิงเฮือนนี่แหละเฮา บักแงวก็หน่วยบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ประมาณส่ำนิ้วก้อยนี่แหละนะครับ มีต้นหน่วยใหญ่มีอยู่ คันพี่น้องอยากได้นะครับ จารย์หลอยก็สิไปเบิ่งให้นะครับ มื้อนี้ก็ได้มา เอามาลองซิมเบิ่งก่อนนะครับ สำหรับผู้ที่มักรสชาติเปรี้ยวๆ อมหวานนะครับเนาะ ถ้าพี่น้องอยากได้ก็สั่งมาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจารย์หลอยไปให้ทีมงานไปขึ้นให้นะครับ ใส่กล่องให้นะครับเนาะ ส่งกรุงเทพฯ และปริมณฑลนะครับ แต่ว่าบักแงวเนี่ยเอามาทีแรกมันก็แดงอยู่ดอก สดอยู่ดอก แต่ว่าคันปล่อยไว้ 2-3 มื้อมันก็สิเริ่มแหล่ๆ ได้บัดนี้ <laughs> ธรรมชาติของมันนะครับพี่น้อง แต่ว่าเปลือกแหล่อยู่ แต่ว่าก็กินได้คือเก่าละนะครับ นี่ บักแงวบ้านเฮานะครับ อีสานบ้านเรา ใผอยากได้ก็สั่งมาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปขึ้นให้ พาทีมงานไปขึ้นให้นะครับ บักแงวบ้านเฮา ตอนนี้กำลังสุกกำลังแดงนะครับ ส้มแจ่วเลยพี่น้อง ซดบักแงว เอาถึงว่าซดบักแงวนี่เลือดหอนในเด้พี่น้อง บ่ได้หลอนในเด้ ถิ่มลงนี่ละ มื้อจะเมี้ยน <laughs> ปอกสิหลายๆ ก่อนพี่น้อง นี่นะครับ เก็บมา บางช่วงก่อนสิเที่ยงนี่พี่น้องนะ เริ่มแหล่แล้ว หน่วยซ้ำแล้ว บักแงวนี่ เป็นอีหยังที่แบบว่าละเอียดอ่อนอยู่นะครับ คันเอาออกจากต้นเริ่มแหล่โลดนะครับ หรือปล่อยไว้คาต้นโดนกะแหล่คือกันนะครับ มันสุกแฮงแล้วพี่น้องนะครับ มันสุกจนง่อมแล้ว นี่นะครับ แต่ข้างในนี่ขาวครับ น้ำแตกจากๆ เลยนี่ น้ำแตกจากๆ เลยพี่น้องเอ๋ย โอ้ แมงวันก็มา แจ่วปลาแดกพี่น้อง แจ่วปลาแดกแมงวันมัก คือกินบักแง่วสิยากเนี่ยแต่ช่วงปอกมันนี่แหละ ช่วงกินนี่บ่ยากพี่น้องช่วงกินนี่สดโลดเทละหาหกในโลดลืดๆลืดๆโลดนะครับบักม่วงก็มีบักม่วงจารย์หลอย นะครับนี่มาปาดหัวไว้ถาบ่มนะครับบักม่วงอันอิหยังก็เพิ่นเอิ้น โอ้หวานขนาดพี่น้องยามมันสุกนี่จารย์หลอยก็เลยมาปาดหัวไว้ถาบ่ม นะครับเอาไว้นี่แหละ เก็บมาแต่นี่แหละแต่เฮือนนี่แหละบักม่วงนี่แต่บักแง่วนี่ของเขาเจ้านะครับ เพิ่นว่าเพิ่นจะขายบักแง่วก็เลยไปเบิ่งนะครับเอามาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ มาสู่พี่น้องเบิ่งนะครับเบิ่งคลิปก่อนหน้านี้นะพี่น้องเด้อจะลอยไปเบิ่งต้นมัน ไปเบิ่งต้นบักแง่วงามๆนะครับแดงเต็มต้นเลยนะครับเบิ่งคลิปก่อนคลิปนี่แหละพี่น้องนะครับ พี่น้องสิเห็น นะครับ ต้นมันบักใหญ่เลยนะครับผู้ใดอยากได้ก็สั่งเอา นะครับเดี๋ยวอาจารย์ร้อยจัดให้นะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนั่นละนะครับพี่น้องแอดไลน์มาโหลดนะครับ จะได้จักโลจักโลก็ว่ากัน นะครับ คันสั่งมาหลายร้อยก็ส่งฟรีนะครับคันสั่งมาหน่อยก็มีค่าส่งพร้อมนะครับสมมติส่งมาอันสั่งมา200 300จังซี่ก็มีส่งฟรีพร้อมนะครับเนาะคือประมาณว่า สั่งบักแง่วใน200จังซี่อาจารย์ร้อยก็ สิหาวิธีส่งฟรีให้เพราะว่า กล่องค่ากล่องค่าส่งนี่ก็ของมันหนัก นะครับต่อกล่องนี่ประมาณ50-60 บาทนะครับคันส่งทางกรุงเทพและปริมณฑลเฉพาะค่าส่งนะครับพี่น้องค่ากล่องนี่ก็ประมาณ12 บาท กล่องกระดาษกล่องหนึ่งกับประมาณ12 บาทค่าส่งกับประมาณ40 50รวมแล้วก็ประมาณ60 กว่าบาทต่อกล่องนะครับเนาะคันพี่น้อง สั่งหน่อยมันก็สิบ่คุ้มผู้สั่งเด้บักแง่วเนี่ย นะครับนอกจากว่าผู้นี้สิเอา2 โลผู้นั้นสิเอา3 โลนะครับร่วมกันแล้วก็ส่งเจ้าเดียวสิโอ้สุดยอดนะครับเนาะมาสดบัตรนี่ ได้เวลาสดบักแง่วแล้ว นี่ครับพี่น้องครับ รสชาติเปรี้ยวเปรี้ยวนำ นะครับเฮ็ดเจียวจานลอยใส่น้ำตาลนำนะครับใส่น้ำตาลนำเพราะว่า บักแง่วบ่หวานปานใด นะครับ นี่ครับ สี่หาหน่วย ลืดเบิดในเลยครับพี่น้องจานลอยกินบักแง่วลืดเบิดในเลย คันหลอนในมันบ่แซ่บ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าหลอนในมันได้เจ็บท้องเพิ่นว่า นะครับ คันหลอนในปิดออกเนี่ยมันเจ็บท้องบอกง่ายคือบ้านเฮาเอิ้นขี้เจ็บท้องนะ <laughs> ขี้ไหล แต่ว่าในใส่เบิดในเลย บัดยามเข้าห้องน้ำมันจังยิงกระสุนเลยปุ๊ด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 เลยเพิ่นว่านะครับอันนี้ผู้เฒ่าเพิ่นว่าดอกว่า นะครับ เทิงปลาแดก เทิงน้ำปลา ความนัวเนี่ยบ่ต้องเว้าถึง นะครับความสม นี่ก็ประมาณปานกลาง นะครับ ความหวานมีอยู่นิดนึง โอ้ เพิ่มวิตามินซี ที่แรกว่าจะกินส้มบักม่วงบักม่วงผัดหวาน มันเฮิมแล้วนะครับมันเลยเป็นหวานแล้ว ก็เลยได้บักแง่วมาปะเอาบักแง่วนี่ละ เฮ็ดคลิปสั่วบักแง่วสู่พี่น้อง เบิ่งกันนะ ครับเทื่อพี่น้องเพิ่นอยากได้เพิ่นสิสั่งมาดอกว่า นะครับ อึ่งตอนนี้นะครับพี่น้องกันผู้ใดถามอึ่งนะครับเหลือ อึ่งบ่ไข่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเหลือบ่หลายโลดอกอึ่งบ่ไข่บันไดบอกง่ายๆกะโลนึงก็สิมีไข่อยู่ประมาณ 2-3 ตัวนี่แหละ นะครับโลนึงพอเฮาบ่ได้คัดแยกไข่ ส่วนอึ่งแห้งนี่ยังหลายอยู่พี่น้อง นะครับอึ่งแห้งนี่ยังหลาย นะครับ เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดไว้บักหลายเลยปลาแดกอึ่งก็ยังหลายนะครับปลาแดกอึ่งก็ยังอยู่ประมาณ 5-6 ปุก นะครับเมื่อก่อนนี่ก็ส่งไป3 ปุกปลาแดกอึ่งนะครับอึ่งแห้งนี่เพิ่นใส่ขี้อย่างดีนะครับเฮ็ดแบบเขียดแห้งเลยโอ้คักหลายพี่น้องเอ้ยเอามาพี่น้องมา สดอีก แต่ว่ามันสิมีบักแง่วต้นหวาน ขัดหวานนี่หน่วยมันสีมูนๆพี่น้องอันหน่วยมันแดงแจ๊ดนี่คือประมาณบักแง่วส้ม นะครับ ปอกใส่ก่อน สิเบิดแล้ว บักแง่วส้มเนี่ยเหมาะสำหรับผู้มักกินส้ม นะครับบ่ต้องหลอนในคือจานลอยได้แห้งคักนะครับแต่ผู้ลางคนเพิ่นหลอนในตัว โอ้ย ตัดผมใหม่พี่น้องเอ้ยโอ้ตัดผมเก่าครับ ผมใหม่กำลังบ่ทันได้ขึ้นอยู่นะครับ มันเป็นลูกกอกบัดเนี่ย <coughs> ธรรมดาแล้วเนาะคนหัวบ่มีผมคนผมหน่อย <laughs> เอาอีกจะค่ำ นะครับค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ้ย โอ้ได้การเลย สัตว์วิตามินซีเข้าไปไล่ เลือดไล่ลมดีขนาดพี่น้องนะครับ นี่ ครับครับพี่น้องครับ เอาอยากได้สั่งมาเด้อพี่น้องเด้อบักแง่วเด้อ ใครอยากซิมใครอยากกิน นะครับของ อีสานบ้านเฮาตามฤดูกาลนะครับหมากไม้ตามฤดูกาลนั่นคือบักแง่วครับ โอเค เอาทับนี่ละคลิปนี้ นะครับ กินไปหลายกับเสียผู้เดียวคือเก่า <laughs> นะครับย่างอีเล่นะครับเดี๋ยวเอาไปเขากินอยู่กลางบ้านน้ำ เอามาประมาณ3 4 5 พวงนี่แหละมัน นะครับนี่ครับบักแงวบักแงวบักแงว บักม่วงสิโบมไว้บัดนี้นะครับอ่ะโอเคคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องนะครับอย่าลืมสั่งมาด้วยครับเด้อเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป อยากได้บักแงว นะครับไปกินทั้งไกลทั้งไกลกรุงเทพปริมณฑลต่างจังหวัดนะครับ น่าเดี๋ยวอาจารย์ลอยสิส่งให้นะครับเนาะใส่กล่อง นะครับ อาจจะไปหอดปลายทางกันมันหลายมืออาจสีแหล่ๆแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับแหล่ๆแต่ว่ามันก็ยังกินได้อยู่ดอกนะครับแต่ว่ามันสิบ่สดแดงจึงครึ่งคือจังตอนนี้นะครับเนาะอ่ะโอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ไปแล้วไปแล้วสัวบักแง่วยามมื้อแลงนะครับ สวยๆเลย แดงจึ่งขึงสวยงามมากเลย ชั่วบักแง่ว เก็บเมี่ยน จบ เบิดเวลา ผู้ใดล่ะ กินบักแง่วเด้อ <laughs> เอ้า บ่ทันปิดกล้องติ อ้าว ส่งมาอีกแล้ว ปิดกล้องไปคือจั่งเหมือนหลุดๆอยู่ โอ้ ยังปิดบ่ เอา หาหน่วยหกหน่วยพี่น้อง ก็ได้ปิดกล้องอีหลี